สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง ลุงเพี้ยนสายฮาครับ ครับวันนี้เรามาติดตาม กันต่อครับ สวนพื้นที่ของคุณพ่อเสถียรพิพ์ทองครับ หลังจากที่ลุงเพียรลงคลิปไปแล้วครับ ก็มียอดสั่งจอง เบี้ยกาแฟ แล้วก็โกโก้ มียอดเพิ่มขึ้นครับ ลุงเพียรก็เลยสิมาตามคลิปต่อครับ มาตรงนี้ นะครับ ยอดที่สั่งเพิ่มขึ้นมากมายครับ ของคุณพ่อเสถียรพิพ์ทองครับ เอาสิมาต่อกันด้วยคลิปนี้ครับ พบกับคุณพ่อเสถียรพิพ์ทองเจ้าของพื้นที่ครับ
ครับสวัสดีครับ กาแฟครับ กลุ่มอีสานตอนล่างครับ กาแฟปลูกเสริมกาแฟในร่มยางครับ
ครับ
กาแฟในร่มยาง
ได้ข่าวว่ามียอดสั่งเข้ามาบอกคุณพ่อครับเพื่อได้เฮ็ด
ครับ ครับมียอดสั่งเข้ามาอีกครับคือ อันกาแฟเพิ่นให้เบี้ยฟรีอยู่หาไรครับ กาแฟให้เบี้ยฟรีอยู่หาไรครับ ผู้มีความประสงค์อยากปลูกกาแฟครับ เบี้ยฟรีอยู่หาไรครับ
สกยบ่ครับคุณพ่อครับ
ครับเป็นสกยส่งเสริม ครับในร่มยางครับตะกี้ให้เบี้ยยางฟรีเนาะ บ้านนี้เพิ่นส่งเสริมให้เบี้ยกาแฟฟรีในร่มยางครับ
ครับ โอ
ผู้มีความประส้งค์ก็เรียนเชิญเด้อครับ เขากลุ่มปลูกกาแฟครับ ขอโควต้าเขาส่ง อัน บริษัทขัวกาแฟครับร่วมกลุ่มและส่งบริษัทขัวกาแฟครับ ผลผลิตครับ
นี่กำลังยอดนี่กำลังหลายครับนี่เดี๋ยวลุงเพียรสิพามาเบิ่งครับนี่ ปุ่นครับเต็มมีปุ่นครับ มีแต่กาแฟกำลังเตรียมพื้นที่ สิติก้าต้นพันธุ์ครับใส่ถุง เนาะนะครับใส่ถุงไว้ ไอ้เขาเพื่อเขาร่วมโครงการของสกยนะครับสิได้ นำเอาไปส่งเสริม ชาวสวนยางที่มี ต้นยางแล้วก็สามารถสิปลูกกาแฟปลูกโกโก้ได้ครับคุณพ่อเสถียรกำลังลงมืออยู่กับ ทีมงานครับนี่ครับ เต็มที่อยู่ครับ มันเป็นพันธุ์ใดครับคุณพ่อเสถียรที่กำลังกาอยู่นี่ครับ
เป็นกาแฟสายพันธุ์พระเทพเพิ่นเอามาให้ปลูกอยู่บ้านปาญาคาชุมชนคน ชายแดนครับ ในอาราบิกาครับ อาราบิกาสายิ
อาราบ กา
พันธุ์ครับ
ครับ
มันจะมีอยู่เวียดนามครับอยู่ลาวอยู่พม่าอยู่เขมรมาเลเซียครับกาแฟสายพันธุ์นี่ปลูกในโฮมใดครับ
ตอนนี้ โน
กาแฟสายพันธุ์ที่ปลูกในโฮมอยู่เหนือครับอยู่ประเทศไทยเฮาหลาย ครับกำลังนิยมครับ มีความเข้มข้นดีครับ กาแฟครับ ความเข้มข้นดีแล้วก็ดก
ฝนตกลิ้นก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าแล้วครับเพื่อเร่งมือ
ครับ
นะครับให้ทันการเพาะปลูกในช่วงหน้าฝนนี่นะครับนี่ลุงเพียรก็เลยนำมาบรรยากาศเนาะ ของการ กล้าต้นพันธุ์นะครับ ช่ำต้นพันธุ์ไม้เบิงครับพูนครับหลายแห่งนะครับพูน
นี่ต้นกาอยู่70,000ต้นครับ
ครับตอนนี้มีต้นกล้าต้นพันธุ์นี่อยู่
70,000ต้นครับ
70,000ต้น 70,000ถุงนะครับ
70,000ถุง
ที่กำลังกล้าพูนครับเพิ่นเตรียมพื้นดินเตรียมพื้นที่ไว้ครับ ที่คุณพ่อกล้าออกไปแล้วก็หลายครับพูนในป่ายางลุงเพียนที่ผ้าไปยางเบิ่งอีกจักหน่อยครับเพื่อเพิ่มเติมกับคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วคุณพ่อก็เพิ่ง เตะงายางยางบ่ถนัดปานใดครับก็เลยสิมาต่อคลิปนี้ครับ นี่ครับ เป็น ต้นพันธุ์ที่กำลังกล้าใน ป่ายางครับ นี่หลายครับ นี่ก็ยังบ่ทันได้ใส่ ฝุ่นใส่ปุ๋ยครับ เป็นกาแฟเป็น โกโก้ครับ นี่ครับ ฝุ่นครับ เป็นแนวไปจนหอด ป่ามันนะฝุ่นครับ พื้นนี้ที่ตรงนี้ของ คุณพ่อเสถียรนี่ก็ประมาณ20 กว่าไร่แหละครับอยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ หลายนะครับ พื้นที่ในการเพาะปลูกในการเตรียม ต้นพันธุ์ครับ หลายนะครับ เตรียมถุงเอาไว้ครับก็เสียบต้นพันธุ์ลงไปล่ะครับ เพื่อเสียออก เข้าร่วมโครงการของ
สกย
สกยครับ
แนะนำปลูกกาแฟ
ครับคุณพ่อเสถียรครับฝากเบอร์โทรไว้อีกนะครับเพื่อพี่น้อง
ครับผม ผู้ที่มีความสนใจในกาแฟในโฮมครับในโฮมยาง
สนใจครับ
โทรมาที่เบอร์โทร 0990727153 ครับมีอีกเบอร์หนึ่งครับ 0880451824 ครับโทรมาได้ครับ
ครับขอบคุณคุณพ่อเสถียรพิมพ์ทองกันแล้วกันนะครับพื้นที่ตรงนี้อยู่ไสอีกก็คุณพ่อพิกัดครับ
กาแฟครับ สถานพิกัดอยู่ตำบลโนนกอครับนครภูง่อยครับนครภูง่อย
ผู้ง่อยครับ
ครับ
ผู้ง่อย หมู่ที่เท่าไรก็คุณพ่อ
หมู่ 6ปลาเล่าครับ
หมู่ 6ปลาเล่านะครับ
หมู่ 6
อยู่แถวบ้านพระลานชัยครับ
ครับ
เนาะ
ติดกระซ่องเมฆซ่องตะอูครับ
ครับผมแถวนี้นะครับ
ว่างๆก็มาซีมกาแฟครับบ้านซีมกาแฟ
ครับผม <laughs> แวะชิมกาแฟ
ซีมฟรีครับ
บ้าน คุณพ่อเสถียรพิมพ์ทองได้ครับชิมฟรีครับเนาะ
ครับ
กาแฟบื้อดครับมีทั้งโกโก้ขัว
มาซีมกาแฟอุบลครับเข้มข้นดีครับ
กาแฟขัว ครับน่านครับกาแฟบนเข้มข้นดีครับ
กาแฟอุบล
ครับสำหรับคลิปนี้ลุงเพียรก็ฝากนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ลุงเพียนสายฮานำเด้อครับเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปครับเพราะว่าสิเป็นประเทศไทย ประเทศลาวและก็ต่างประเทศที่ติดตามลุงเพียรครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอให้เราร่ำรวยๆเบิร์สุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับ